ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้ต้อง เอาเป็นว่าเราต้องพักกันก่อนกับเออ พูดว่าไงดี ต้องพักเกี่ยวกับมูเจนไปก่อนนะครับผม ในเรื่องเราเดินดำเนินมาแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเราโหลดเกมผมเซฟไว้ตอนที่ผมอยู่ในบ้านไปแล้ว นี่ จี เอ็กซ์ โอเคนั้นเดี๋ยวเรานอนก่อนเลยทำภารกิจพรุ่งนี้เช้ากัน มูเจนตอนเนี้ยคือ เราไปติดตามดูคือตอนเนี้ยผมยังไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรเพราะตัวใหม่มันยังไม่มาเนาะ ต้องเข้าใจกันนะครับ ผมมีคนติดตามอยู่แล้วแหละแบบว่ารอรอมูเจน ผมต้อง ผมต้องรอเขาจริงๆเพราะว่าหรือว่าก็ไปลองไปติดตามดูก่อนนะครับช่อง อะไรอิซุมะอะไรนี่แหละครับ ช่องเขากำลังแบบเหมือนทำ trailer มาอะไรเงี้ย เป็น trailer ตัวละครอ่ะยังแต่ว่ายังยังไม่เอาลงนะครับ เฮ้ยอะไรวะ ตึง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 เตะซ้ำเตะซ้ำเตะซ้ำอืมกวาดลาน ไปจักรยานคู่ใจเรา เราอยากรู้จริงๆวิชานี้เราจะเรียนอะไรกันเด เช้านี้เรียนอะไรกันนะ เอิมเกมนี้ผมซื้อนะครับไม่ได้โหลดมาจากเว็บเนาะ โหลดจากเว็บอะค่อนข้างมีปัญหานะครับมันจะหลุดบ่อย นี่เนี่ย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  เราต้องเรียนนะเพราะเคมีมันสามารถประดิษฐ์อาวุธได้นะครับเวลาเราอยู่ในห้องของเรานั่นเอง ต้องเป็นห้องในโรงเรียนนะ อันเนี้ย ที่ผมเล่นในในมือถืออ่ะคือทุกคนที่เคยเล่นใน พี สอง มามันมันไม่เหมือนกันเนี่ย พี สอง มันจะมีในเรื่องที่แบบไม่ได้เสริมมาอันนี้มันมีบางอันที่เสริมมาด้วยใช่ไหมล่ะ มีอันที่เสริมมาด้วย มันจะมีวิชาที่เพิ่มขึ้นคือ Biology โอ้ กดผิด เรียบร้อยต้องตั้งใจต้องเงียบ โอ้ได้ผงคันมาได้ผงคันได้ผงคัน ไอ้ไอ้อ่านว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย John and John ได้ ไปภารกิจมาแล้วดูดิผมต้องรอจนห้าโมงเลยนะ จากตั้งแต่เช้าเพราะภารกิจมันจะมีช่วงเวลาของมันนะครับ เรามาทำภารกิจนี้กันดีกว่า ก็ภารกิจต่อจากวันนั้นเลยที่เราต้องมาไล่คนแล้วเพื่อจะนัดสาวอะนัดมันเป็นของพวกพวกนักมวยนั่นแหละ โอ้ โอเคภารกิจนี้ต้องมีดอกไม้นะครับ
So, this is
งั้นคุณจะทำไม่ได้
me. We had a date and you are three minutes late. Yes, we did.
Oh, damn. That wasn't you. That was Darby. Well, he's late. I cannot believe you've done this to me.
โอ้จิมมี่ เราไป นัดของเธอก่อนแล้วกัน โอเค ฉันมาแล้วจ้า เธอ เจอ
Where is that crazy chick?
เชียช
Hey, Jimmy! Glad to see you're on time, unlike some of my other dates.
เฮ้ย จิมมี่
What are we waiting for? Let's go have some fun.
คอมันจะหักเรื่องยังไงกัน เราต้อง
You'll win me a title
เราไม่ต้องเดินจูงมือเขาหรอก คือสิ่งที่เราจะเล่นนี่คือต้องการตั๋วสิบใบ แต่เราก็เล่นอันนี้ง่ายนิดเดียวฮะ
No.
Baseball is the game and your aim is up for shame.
คุณเคยโดน เอ้ยปาไม่โดนอ่ะ ดีเรก ขอปามึงได้ไหม อือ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 พูดมาก พูดมาก โอเค ได้ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว
Oh, cool! Thanks, Jimmy. It's so cute. Thanks for a great date, Jimmy.
โหเสียงดังมากไม่พูด เราได้ pinky มาเป็นแฟนแล้วนะครับทุกคน
Such a bad boy, Jimmy.
ได้ pinky มาเป็นแฟนแล้ว
All right.
สักครู่นะทุกคน มันมันมันบักบักบัก โอเค
Hey, Pete.
เฮ้ยพี ท
Where's everybody? Oh, Jimmy. It's you. Yeah?
โอเค เราไม่อยากได้ เราไม่อยากได้จักรยานนะ จักรยานนี้แรงกว่า มาให้เราไปแข่งจักรยาน มาดิเพื่อน จักรยานผมเกรียนกว่าคนอื่นเขาเลย
Show you how gentlemen behave themselves. Get that. What's your team? The unvaluable?
มาดิ ตึงตึงโต๊ะโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึง มันนำมาก มันปลาไข่วะ เรา เราไม่มีไข่ไปปลาของมันหรอก เราขี่อย่างเดียวฮะ ขี่อย่างเดียว ตึงตึงตึงฮะ โค้งหน้า กินขาดไหมล่ะ
Good job! Sweet win! Come by and see me anytime. I'll have your trophy.
Here is done.
เฮ้ย เสียงเพลงมาแล้วจ้า มาแล้วเสียงเพลงจะได้ปกติสักที ภารกิจนี้ต้องทำยาวๆโอ้ย
Getting used to getting hurt.
เฮ้ยเราไปทำภารกิจใกล้ๆก่อนแล้วกันตอนนี้ ภารกิจนี้อยู่ตรงไหน มัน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 ไม่ใกล้แล้วนะ ภารกิจหมดแล้วทุกคน โอ้โหไม่ภารกิจหมดไวมากเลยอ่ะ เราจำกัดครับเราไม่ทำแล้วเอาไว้เจอกัน part หน้ากันแล้วกัน ก็นอนๆก่อนนะครับเจอกันนะครับคลิปหน้าเจ้า